ลองนึกย้อนกลับไป เราอยู่กับวิกฤตน้ำท่วมโลกมานานแค่ไหนแล้วนะ
The city of Auckland in New Zealand is seeing more rain days.
After three to five inches of rain fell in a matter
And America's second largest city is slammed by a relentless storm.
เอาจริงๆ เราว่าตั้งคำถามว่านานแค่ไหนก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร งั้นเดี๋ยวพาไปดูนี่ อันนี้คือเกาะที่เรียกว่าเวียนนา Danube Island มีความยาว ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร อุ้ยแล้วทำไมเอาดินสอวาดรูปล่ะ แต่นั่นแหละค่ะ Danube เป็นเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วการที่มนุษย์เนี่ยสร้างเกาะเทียมที่ยาวเท่าแมนฮัตตันขนาดนี้มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า มันช่วยอะไรบ้าง วันนี้ BIZVIEW BLING กับอายวาดฝันคุณาวงศ์ชวนมาตัดสินใจกันค่ะ ชวนดูภาพนี้ค่ะ ลองซูมเข้าไปค่ะ เห็นเกาะเขียวๆที่กั้นระหว่างแม่น้ำสองสายนี้ไหมคะ เมื่อก่อนมันไม่มีนะ แต่กว่าจะเป็นแบบนี้ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ขอเล่าย้อนไปคร่าวๆก่อนว่า Danube เนี่ยเป็นชื่อแม่น้ำและเป็นแม่น้ำที่มีความยาวเป็นอันดับสองของทวีปยุโรป รองจากแม่น้ำวอลกา Danube เนี่ยเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่าน สิบ ประเทศในยุโรปทำให้มันมีหลายชื่อมาก
Tuna.
Dunăre.
Dunaj.
อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ พูดแบบนี้หลายคนอาจจะยังเดาไม่ออกว่า Danube เนี่ยใหญ่ขนาดไหน คือต้องเล่าแบบนี้ ด้วยความที่อาณาบริเวณของมันเนี่ยกว้างมาก ทำให้แม่น้ำแต่ละที่ก็จะมีขนาดไม่เท่ากัน แถมยังมีเส้นทางคดเคี้ยวทำให้แม่น้ำเนี่ยก็แตกสายไปได้มากมาย แต่ Danube เนี่ยจุดที่มีความกว้าง เน้นว่ากว้างนะคะ ไม่ใช่ยาว ความกว้างที่สุดเนี่ยอยู่ที่เซอร์เบีย กว้างประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร ยาว สองพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ลองมาเทียบง่ายๆให้เห็นภาพกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย ถึง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ยาวประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร มาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะคะว่าแม่น้ำ Danube เนี่ยมันมีขนาดมหึมาและทรงพลังมากแค่ไหน โดยเฉพาะในฤดูน้ำหลาก แต่เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้มันมีปัญหา เพราะมันเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านกรุงเวียนนา กลับมาที่กรุงเวียนนาเมืองหลวงของออสเตรียกัน ออสเตรียเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ติดทะเล เลยต้องพึ่งพาการค้าทางแม่น้ำเป็นหลัก แต่หลายทศวรรษที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย เวียนนาเจออิทธิฤทธิ์ของน้ำท่วมหนักมาก หนักขนาดไหนก็ทำให้บ้านเมืองและเมืองพาณิชย์ที่อยู่รอบๆระแวกนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายกันบ่อยๆ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะหนักขึ้นทุกปีจากวิกฤตธรรมชาติ เพราะอย่าลืมนะคะ สิ่งที่มากับน้ำเนี่ยมันไม่ได้มีแค่น้ำ แต่มันยังมีขยะ ธารน้ำแข็งก้อนใหญ่ดินโคลนมากมายเป็นของแถมตามมาด้วยเวียนนาพยายามแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมาหลายครั้ง ที่บอกว่าหลายครั้ง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันแก้ได้ไม่สำเร็จ ไม่ว่าจะจากปัจจัยเรื่องเงินหรือระยะเวลาการตัดสินใจที่นานจนทำเอาคนคิดโปรเจกต์เนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้ว หรือแม้แต่ทำแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จจริงๆ เช่นเอาทีมงานที่ขุดคลองสุเอซมาสร้างเขื่อนเท่าตึกเจ็ดชั้น แต่สุดท้ายเขื่อนยักษ์นั่นก็แตก ผู้คนที่อาศัยก็ต้องอพยพไปอยู่ค่ายฉุกเฉิน เพราะถนนเส้นหลักและอาคารเนี่ยถูกน้ำท่วม เวียนนาวนๆเวียนเวียนอยู่กับการแก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำท่วม แก้ปัญหา แล้วก็น้ำท่วมใหม่ แล้วก็แก้ปัญหาใหม่อีกรอบ จนกระทั่งเวียนนาเจอน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่เรียกว่า Allerheiligengebirge ซึ่งเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่สุดครั้งที่สองในรอบ ห้าร้อย ปี หลายพื้นที่ในเมืองก็เริ่มมีการสร้างเขื่อนในจุดน้ำท่วมต่างๆ กระจายไปทั่วเมือง รวมถึงในปี หนึ่งแปดสามศูนย์ เกิดเหตุน้ำท่วมเป็นวงกว้างอีกครั้ง แล้วก็ยังถูกซ้ำด้วยโรคระบาดอหิวาตกโรค เขื่อนต่างๆเนี่ยก็ถูกยกระดับความแข็งแกร่งให้มากขึ้นไปอีก แน่นอนว่าเขื่อนเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เวียนนาเนี่ยมีระบบป้องกันน้ำท่วมที่ดีที่สุดในโลก แต่จุดที่เราอยากจะพามาดูจริงๆ คือการขุดแม่น้ำและการสร้างเกาะขึ้นมากลางเมืองหลวงอย่างเวียนนา ไทม์ไลน์แบบกว้างๆเนี่ยนะคะ ต่อจากช่วงน้ำท่วมใหญ่คือ ยี่สิบ ปีให้หลังช่วงประมาณปี หนึ่งแปดห้าศูนย์ รัฐบาลกรุงเวียนนาเนี่ยเริ่มมองบริบทอื่นๆ นอกจากการแค่ป้องกันน้ำท่วม คือพวกเขาเนี่ยยังคิดถึงการขยายตัวของเมืองในอนาคต และประชากรที่จะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบ เท่า จากช่วง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ที่มีประมาณ สองแสนห้าหมื่น คน เป็นมากกว่า สอง ล้านคนในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ โจทย์ที่เมืองได้รับก็คือ โปรเจกต์ต้องพร้อมรับมือกับน้ำในปริมาณมหาศาล แล้วก็ต้องคิดถึงสภาพแวดล้อมของชาวเมืองในอนาคตต่อไปด้วย แล้วสิ่งที่รัฐบาลเวียนนาทำคืออะไร เขาตัดสินใจขยายความลึกของแม่น้ำ Danube ที่ไหลผ่านกรุงเวียนนาค่ะ ขั้นตอนแรก รัฐบาลเวียนนาขุดแม่น้ำ Danube ให้ลึกมากขึ้นเพื่อรองรับน้ำ ขั้นตอนที่สอง คือการเปลี่ยนพื้นที่ที่น้ำเคยท่วมถึงเนี่ยให้กลายเป็นแม่น้ำ Danube ไปซะเลย แล้วดินมหาศาลที่มาจากการขุดนั้น เราจะเอาไปไว้ไหนกันล่ะ นำมาสู่ขั้นที่สาม รัฐบาลเอาดินที่ได้จากการขุดเนี่ยมากองไว้ตรงกลางแม่น้ำ แล้วก็เปลี่ยนจากแม่น้ำสายเดียวให้เป็นสองสาย โดยแม่น้ำสายใหม่เนี่ยให้ชื่อว่านิว Danube โดยมีตัวคั่นเนี่ยเป็นเกาะ Danube นั่นเอง ตอนนี้เท่ากับว่าพื้นที่ตรงที่เคยเป็นแม่น้ำ Danube เนี่ยทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือ หนึ่ง แม่น้ำ Danube สายเดิม สอง เกาะ Danube ที่ถูกถมขึ้นมา สาม แม่น้ำนิว Danube ซึ่งเป็นเหมือนพื้นที่เก็บน้ำสำรองคือถ้าเกิดว่าถึงช่วงที่แม่น้ำล้นแม่น้ำสายหลักเนี่ยเมืองก็จะเปิดประตูกั้นนิว Danube ให้น้ำสามารถระบายผ่านทางช่องทางนี้ได้ การวางระบบชลประทาน ร่วมกับเขื่อน ร่วมกับระบบควบคุมน้ำใต้ดินเนี่ยทำเพื่อป้องกันเหตุการณ์น้ำท่วมเฉียบพลัน เพราะว่าแม่น้ำสายนี้เนี่ยสามารถมีน้ำไหลผ่านได้สูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือเท่ากับการที่จะต้องเติมน้ำในสระที่ขนาดใหญ่เท่าสระที่ใช้แข่งโอลิมปิกเนี่ย สองหมื่นสองพัน สระให้เต็มภายในหนึ่งชั่วโมง ซึ่งระบบป้องกันนี้เนี่ยจะทำให้ชาวเวียนนาเป็นผู้รอดพ้นจากความเสี่ยงในการสูญเสียที่อยู่อาศัยให้กับภัยน้ำท่วม จากการวิเคราะห์ที่นำโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอาริโซนาเนี่ยพบว่ามีประชากรโลก หนึ่งในสี่ที่จะโดนผลจากน้ำท่วม แต่ชาวเวียนนาเนี่ยไม่ถูกนับเป็นหนึ่งในนั้น นอกจากนี้วิลเฟรด เฟลลิงเกอร์หัวหน้าทีมวิศวกรป้องกันน้ำท่วมเนี่ยก็บอกอีกว่าระบบป้องกันน้ำท่วมที่สร้างขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยจะช่วยปกป้องเมืองได้อีกเป็นหมื่นปี จากวันนั้นสู่วันนี้แม่น้ำ Danube เปลี่ยนไปยังไงบ้าง มาดูนี่ค่ะ อยู่กับเรื่องของน้ำน้ำมาเยอะแล้ว มาคุยกันเรื่องพื้นดินบ้างดีกว่า ย้อนกลับไปที่คำถามแรกที่เราถามคุณกัน เวียนนาพยายามแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมาหลายครั้ง ย้อนไปอีกนิด พูดแบบนี้หลายคนอาจจะยังเดาไม่ออกว่า Danube เนี่ยใหญ่ขนาดไหน อีกนิดนึง Danube เป็นเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้น นั่นแหละค่ะ แล้วการที่มนุษย์เนี่ยสร้างเกาะเทียมที่ยาวเท่าแมนฮัตตันขนาดนี้มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า มาคุยเรื่องนี้กัน เกาะ Danube ซึ่งเป็นเกาะเทียมที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยใช้ดินมากถึง สองร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรกว่าจะสร้างได้สำเร็จ และเพราะเกาะ Danube เนี่ยต้องคั่นระหว่างแม่น้ำ Danube สองสาย มันก็เลยมีความยาวมากๆ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร อย่างที่บอก มีความยาวประมาณเกาะแมนฮัตตันและกว้าง ศูนย์จุดสอง กิโลเมตร เกาะ Danube เนี่ยได้รับการออกแบบให้เป็นพื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่ของชาวเวียนนา แต่ขณะเดียวกันก็ออกแบบให้เป็นเกาะฟองน้ำที่ดูดซับน้ำฝนได้ด้วย ดังนั้นบนเกาะเราก็จะเห็นต้นไม้ปกคลุมอยู่เยอะมาก แทรกไปกับกิจกรรมสันทนาการนับไม่ถ้วนมีตั้งแต่ trampoline complex ลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก playground สำหรับเด็กๆ แถมโรงเรียนมัธยมเนี่ยก็สร้างขึ้นบนเรือที่จอดอยู่ที่เกาะด้วย ประหลาดดีไหมคะ ขึ้นชื่อว่าเกาะเนี่ยก็ต้องมีชายหาดสำหรับนอนอาบแดด มีพื้นที่กว้างขวางสำหรับคนที่รักการวิ่ง แล้วก็ยังมีเทศกาลต่างๆเนี่ยจัดวนเวียนกัน เช่นการแข่ง Muggle Quidditch แห่งเวียนนาก็มี และหนึ่งในเทศกาลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ Donauinselfest เทศกาลดนตรีกลางแจ้งประจำปีที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ และเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของยุโรป Donauinselfest เนี่ยเป็นเทศกาลดนตรีฟรี จะมีวงดนตรีและดีเจชื่อดังกระจายอยู่รอบๆเกาะ รวมถึงมีกิจกรรมแคมป์ กิจกรรมร้านค้า มีร้านอาหารมาออกร้าน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมีผู้เข้าร่วมราวๆ สามล้านคนเลยค่ะ ทำให้งานนี้ถึงแม้จะเป็นงานฟรี แต่ก็มีรายงานว่าภายในงานมีการหมุนเวียนเงินมากกว่า สี่สิบ ล้านยูโร หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว เพื่อตอกย้ำความเป็นพื้นที่สาธารณะของประชาชน บริเวณเกาะ Danube เนี่ยมีการอำนวยความสะดวกเรื่องรถสาธารณะไม่ขาดตกบกพร่อง มีรถไฟใต้ดินเนี่ยสามจากห้าสายของเวียนนา ที่มีสถานีทั้งบนเกาะแล้วก็ใกล้ๆเกาะ Danube ด้วยค่ะ ลองจินตนาการดูว่ามันจะดีแค่ไหนที่ผู้คนได้มีเกาะสีเขียวห้อมล้อมด้วยทะเลสาบ ที่มีกิจกรรมหลายหลากให้ทำ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ระบบป้องกันน้ำท่วมเท่านั้นเอง ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนหนังเนาะ เริ่มต้นมาแบบโหดร้ายแล้วก็จบแบบ happy ending แต่ถ้าให้เราจำกัดความเองเรื่องราวของเกาะ Danube เนี่ยสะท้อนถึงกรอบความคิด การออกแบบ และวิธีการรับมือของปัญหาของชาวเวียนนาได้เป็นอย่างดี เริ่มต้นด้วยวิกฤต แล้วก็หาทางแก้ไข แล้วก็พลิกวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาส สิ่งที่น่าชวนคิดต่อก็คือวิธีคิดของชาวออสเตรีย ที่ไม่ได้พัฒนาแค่เกาะนะ แต่เขาทำยังไงให้เมืองหลวงประเทศเขากลายเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลก เราเห็นความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง และความไม่ยอมจำนนให้กับภัยธรรมชาติ ผ่านการต่อสู้อุทกภัยของคนในยุคต่างๆ ที่ส่งต่อสืบทอดกันมา นอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจประชาชนของภาครัฐอีกด้วย ที่จะพูดแบบนี้เพราะว่าจริงๆนะคะ เกาะ Danube เนี่ยตอนแรกเขาตั้งใจจะทำเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม แต่ตอนหลังประชาชนไม่ยอมก็เลยต้องกลายเป็นพื้นที่สาธารณะแทน เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านี้ทำให้ออสเตรีย ไม่ใช่แค่เวียนนา ไม่ใช่แค่เกาะ Danube แต่ทั้งออสเตรียเป็นประเทศที่friendly กับความเป็นอยู่ของประชาชน ทั้งขนส่งสาธารณะ พื้นที่สาธารณะ เชื่อว่าช่วงเวลากว่าร้อยปีที่เวียนนาต่อสู้กับน้ำท่วม จนสามารถแก้ปัญหาได้ และกลายเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก น่าจะมีบทเรียนอะไรให้เราได้ถอดไปศึกษากันต่อ มาถึงตรงนี้อาจจะขอใช้ช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อที่จะพาคุณย้อนกลับไปที่เกาะ Danube และย้อนกลับไปที่คำถามแรกที่อายถามคุณ ว่าประโยชน์เท่านี้ เพียงพอหรือยังกับการที่จะให้มนุษย์สร้างเกาะยาว ยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นมา ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ